คือมีดเนี่ยเอามาทับกับพวกแม่พื้นฐานนะครับ
ครับ
มันออกลูกง่ายครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ
อืม
ออกง่ายกินนมง่ายครับ คือคลอดปุ๊บแล้วก็ยืนไวกินนมไวครับ แล้วก็ ทนแดดครับ
อืม
ไม่หอบปล่อยเดินไล่ทุ่งได้ครับ
ไม่
ถ้าเป็นแม่ดอปเปอร์เลือดสูงครับ ลูกออกมาจะหนาใหญ่ครับ
แม่ ที่เป็นซานต้าเลือดสูงนี่ลูกออกมาเป็นลักษณะยังไงบ้างครับ
ลูกออกมาจะสูง ยาวครับ แล้วก็
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้เราพามาชมแกะมีทมาสเตอร์นะครับซึ่งเป็นแกะนำเข้าจากแอฟริกา ซึ่งฝูงนี้ใช้พ่อพันธุ์แท้ คุมฝูงลูกผสมที่มีทั้ง ดอปเปอร์เลือดสูงกับซานต้าเลือดสูง นะครับ แกะสายพันธุ์นี้ ค่อนข้างหายากในบ้านเราเนาะ การเลี้ยงเองการจัดการเองหรือว่าการตอบสนองต่ออาหารจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราพาไป รับชมกัน ว่าผลงานของเขาแกะมีทมาสเตอร์เนี่ยมาเลี้ยงในบ้านเราได้ไหมพันธุ์แท้ นะครับแล้วผลงานออกมาเป็นยังไง รายละเอียดเป็นไงเราไปติดตามรับชมกันในคลิปเลย ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมตั้งทารินฟาร์มครับ
ครับผมก็เป็นคลิปที่2ที่เราได้มาคุยกันอีกเนาะ
ครับผม
ครับ คราวนี้เราจะมาลงรายละเอียดถึงว่า ทำไมเราถึงเลือกมีทมาสเตอร์มาเป็นพ่อพันธุ์หลักในฟาร์มของเราครับ
ครับ ผมศึกษามาครับว่ามีทมาสเตอร์เป็นแกะพันธุ์ใหญ่ครับ ลักษณะมันสวยครับ
ครับ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ครับ
ครับ มีทมาสเตอร์นี่เป็นแกะจากทางแอฟริกาไหมครับ
แอฟริกาครับ
ครับผม นอกจากตัวใหญ่แล้วตั้งมองว่ามันมีลักษณะพิเศษอะไรครับ
มองว่า ตัวใหญ่หางใหญ่ครับ แล้วก็อกใหญ่ครับ
ครับ
แล้วก็ ทนแดดครับ ไม่หอบ
ทนแดดไม่หอบ
ครับ
ไม่
ปล่อยเดินไล่ทุ่งได้ครับ
ครับ ปล่อยเดินไล่ทุ่ง ไม่มีแบบ ไม่ เขาเรียกว่าไม่หอบเหมือนแบบดอปเปอร์เลือดร้อยอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ ไม่หอบเหมือนดอปเปอร์เลือดร้อยครับ
ครับ เนื้อตัวก็ จะหนากว่าซานต้า
หนากว่าครับ แล้วก็ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ครับ
ครับ
น้ำหนักก็เยอะกว่าครับ
ตรงกับ ที่ตั้งเรียนมาครับว่าการผลิตพันธุ์สัตว์
ตรงครับ
ครับ ที่ว่าเลือกแกะเลือกพันธุ์สัตว์ให้มันเหมาะกับ
กับพื้นที่ในการเลี้ยงครับ
พื้นที่ ครับผม ลักษณะ กับลูกที่มันเกิดมาเนี่ยครับ มันเป็นไปตามที่เราจินตนาการไว้ไหม เทียบกับแม่พันธุ์ที่เรามีอยู่นะครับ
ถ้าเป็นแม่ดอปเปอร์เลือดสูงครับ ลูกออกมาจะหนาใหญ่ครับ
ครับ
กับเทียบกับแม่ซันต้าครับ ลูกออกมาจะสูงแล้วก็ใหญ่ครับ
ก็คือถ้าเป็น ดอปเปอร์เลือดสูง ลักษณะของเขาจะออกไปทางมีทมาสเตอร์
ใช่ครับ
ที่ว่าลักษณะของเขาเด่นๆก็ มีหาง
มีหางครับ แล้วก็อกครับ
กับอก
ครับ ถ้าเป็นดอปเปอร์เลือดสูง หลังจะเป็นกระดานเลยครับ
ครับ
จะเตี้ย
เตี้
ล่ำครับ
ยลำหลังเป็นกระดาน
ครับ
ครับอกใหญ่
อกใหญ่ครับ
ครับตรงนี้ตอบโจทย์กับจินตนาการที่เราคิดไว้ไหมครับ
ตอบโจทย์ครับ
ครับ แล้วในฟาร์มมีที่เป็นซานต้าเลือดสูงก็มีกับแม่ ที่เป็นซานต้าเลือดสูงนี่ลูกออกมาเป็นลักษณะยังไงบ้างครับ
ลูกออกมาจะสูง ยาวครับ แล้วก็ อกใหญ่ แต่มันก็จะ มันจะสูงครับ
มันจะสู
สูงครับ
งกว่าซานต้าทั่วไปไหมหรือว่า
มันถ้าซันต้าทั่วไปคือมันจะบางครับ
ครับ
แต่ถ้าซันต้าทับกับมีดแล้วมันจะสูงแล้วก็หนาครับ
สูงแต่ว่าลำตัวหนา
ครับ หนาแล้วก็มีกล้ามเนื้อกล้ามอกขึ้นมาครับ
ครับ หนามีกล้ามเนื้อหน้าอกขึ้นมา
ครับ จะไม่บางเหมือนซันต้าทั่วไปครับ
ครับ ซานต้าเลือดสูงดอปเปอร์เลือดสูง พอมาทับกับมีดแล้วก็ ลักษณะเป็นไปตามที่เราจินตนาการเอาไว้
ใช่ครับ
ครับ แล้วคราวนี้ ใน ลักษณะเด่นของเขามันมีความยากความง่ายต่อการจัดการของเราไหมครับ
ลักษณะเด่นของมีดล่ะครับ
ใช่ครับ
คือมีดเนี่ยเอามาทับกับพวกแม่พื้นฐานนะครับ
ครับ
มันออกลูกง่ายครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ ออกง่ายกินนมง่ายครับ แล้วก็ ลูกแกะอยากกินนมครับ คือคลอดปุ๊บ แล้วก็ยืนไวกินนมไวครับ
ครับ
เหมือนว่ามีความยากครับ
คลอดง่าย
คลอดง่ายครับ ตัวเล็กครับ
ครับก็ต้องย้อนกลับไปที่คลิปแล้วที่ว่าตั้งเคยเลี้ยงแพะบอมาแล้วที่ว่ามันเจอปัญหาเรื่อง
เรื่อง
การ คลอดยาก
คลอดยากครับ ต้องช่วยครับ
ครับ
อันนี้ไม่ต้องช่วยครับ
ครับ
คลอดง่าย ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวพอดี
เคยมี ลูกของมีทมาสเตอร์ที่เกิดจากเราเป็นแม่พันธุ์หรือยังครับ
ยังครับเพราะว่าเพิ่งได้7 เดือนครับ6-7 เดือนครับ
อ๋อ
ถ้ารุ่นใหญ่สุดครับ
รอเตรียมเป็นแม่พันธุ์เนาะ
รอเป็นแม่พันธุ์ครับ
ในอนาคตก็อาจจะมาคุยกันอีกรอบนึงว่า นมของเขาเป็นยังไงแบบมันมีแบบเพียงพอต่อการเลี้ยงลูกไหมหรือว่า มันมีลักษณะที่เด่นหรือลักษณะที่แตกต่างออกไปยังไงเนาะ
ได้ครับ
ครับอันนี้ซึ่งพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่า ถ้ามันเป็นลูกผสมมีทมาสเตอร์แล้วนม มันจะออกไปทางซานต้าไหมซึ่งซานต้าเอง ในช่วงอายุที่มากขึ้น ปัญหาเต้านมที่ว่าแบบนมเขานมเยอะ ถ้าอักเสบมาอะไรก็จะเสียง่ายหน่อยในช่วงที่อายุสัก 3-4 ปีไปแล้ว
ครับ
ครับอันนี้ก็อนาคตก็อาจจะมาคุยกันอีกสักรอบหนึ่งเกี่ยวกับนม
ครับ
ครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ น้ำหนักตัวของลูกเขาที่เกิดมาเนี่ยครับ ในตัวผู้เนี่ยหย่านมจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวผู้หย่านมจะอยู่ที่ 25-30 โลครับ
25-30 โล ครับ ลูกที่เกิดจากดอปเปอร์เลือดสูงกับลูกที่เกิดจากซานต้าเลือดสูงน้ำหนักหย่านมแตกต่างกันไหมครับ
ไม่แตกต่างกันจะส่วนมากจะเท่ากันครับ แต่คือจะแตกต่างกันที่ความสูงครับ
อืม ครับ
ซันต้าเลือดสูงจะสูงกว่า ดอปเปอร์อยู่แล้วครับเพราะว่า
อืม ต่างกันแค่ลักษณะ แต่ว่าน้ำหนักไม่ต่างกัน
ต่างกันแค่ลักษณะ น้ำหนักไม่ต่างกันครับ
กินเก่งไหมครับลูกเขา
กินเก่งครับ
3 เดือนเนี่ย เราจับหย่าเลยใช่ไหมครับ
3 เดือนจับยาเลยครับ
อืม
ตกเดือนละ10 กิโลครับ
เดือน10 กิโล
ครับ
ถ้าเป็นกับแม่พื้นฐานที่ว่าลักษณะไม่ได้สวยมากนี่ จะได้น้ำหนักประมาณนี้ไหมครับ
กับแม่เพื่อนได้ครับ มันเฉลี่ยครับบางตัวก็ไม่ถึงมันแล้วแต่สภาพแม่แกะครับ
อืม สภาพแม่แกะด้วย
ครับ
จะแก่หรือสาวหรือยังไงเนาะ
ใช่ครับ
ครับ ตอนนี้ มีเปิดบ้างไหมครับสำหรับในชุดของ
ตอนนี้แกะย่านมเปิดแบ่งครับ
เปิดแบ่ง
ครับ
ตัวผู้
ตัวผู้เริ่มต้นตัวละ 6,000 ครับ
6,000 นี่คือเกรดที่เราคัดไว้เป็น
เกรดที่คัดไว้เป็นพ่อพันธุ์ได้ครับ
พ่อพันธุ์ได้นะครับ ไอ้ส่วนเกรดที่ว่าไม่ถึงพ่อพันธุ์เราก็ไปทางไหนครับ
ก็ไปทางกิโลครับ
กิโล ครับก็ได้น้ำหนักเหมือนกัน
แล้วหนักเหมือนกันครับ
ครับ 6,000 นี่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ30 โลขึ้นครับ
30 โลขึ้นเนาะ
ครับผม
พอเราคัดไปแล้ว
พอคัดไว้แล้วครับ
ครับตัวเมียล่ะครับมีเปิดแบ่งไหมครับ
ตัวเมียเปิดครับ ตัวเมียเริ่มต้นตัวละ
เรื่อง
8,000 ครับ
ครับ แล้วเป็นพวก แม่ที่ติดท้องอยู่นี่ตั้งมีแบ่งไหมครับ
มีครับ
เริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นตัวละ 8,000 ครับ แล้วแต่เกรดครับ
8,000 อืม เป็นแม่ที่ ติดท้องกับพ่อมีทมาสเตอร์
ใช่ครับ
ครับ ประกันผลเลือดอะไรเรียบร้อย
อ๋อรับประกันผลเลือดครับ
ครับ
ไม่มีแท้งติดต่อ100%ครับ
ครับ ของเราก็ตรวจโรคกันเป็นประจำอยู่แล้ว
ตรวจโรคเป็นประจำครับ
ครับ ถ้าใครที่สนใจ เกี่ยวกับว่าอยากจะได้ตัวผู้ที่ตั้งทางตั้ง คัดไว้เป็นพ่อพันธุ์เนี่ย จะต้องทำยังไงครับแบบถ้าอยู่ใกล้อยู่ไกลเรามีส่งไหมหรือว่าเขามารับ
อ๋อถ้าอยู่เขตสุพรรณหรือเขตใกล้เคียงครับผมส่งให้ครับ
ส่งให้ได้
ส่งให้ได้ครับ
ครับ แต่ให้ดีก็เข้ามาเลือกกันในฟาร์มดีกว่าเนาะ
ครับมาเห็นตัวจริงครับ
ครับ
ได้เลือกได้คุยกันครับ
ได้คุยกัน จะได้คุยกันด้วยว่า แม่พื้นฐานที่ทาง คนซื้อมีอยู่เป็นลักษณะยังไง
ได้ครับ
เราจะได้เลือกพ่อพันธุ์ที่ว่ามันตัวเนี้ยมันเกิดจากแม่แบบนี้นะ จะได้เอาไปขยายฝูงกันให้แบบตอบโจทย์ตามความต้องการ
ใช่ครับ
ได้ครับเดี๋ยวช่องทางการติดต่อจะใส่ไว้ให้ในคลิป
ได้ครับ
ครับ ฟังมาถึงเนื้อหาตรงนี้แล้วคุณผู้ชมคิดว่าเนื้อหาในคลิปนี้มีประโยชน์ไหมครับถ้าคิดว่ามีฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย และถ้ายังมีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะ ฝากคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ชุมชนคนเลี้ยงแกะสวัสดีครับ